สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการประกาศเจตนารมณ์ให้เป็นองค์กรคุณธรรมมาอย่างต่อเนื่อง และในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณัฐชัยใจเย็น ศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี และนางจิตฤดี ขวัญพุทธ รองศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี ในฐานะผู้บริหารหน่วยงาน ได้ขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในองค์กร โดยประกาศเจตนารมณ์ให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี เป็นองค์กรคุณธรรม ประกาศปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับหลักคุณธรรม ห้า ประการ อันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี ร่วมผลักดันหลักคุณธรรม ห้า ประการ ให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยดำเนินการผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น จัดทำมาตรการประหยัดพลังงาน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรรู้จักการใช้ทรัพยากรของทางราชการให้คุ้มค่าและได้ประโยชน์สูงสุด ลดค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคของหน่วยงาน ส่งเสริมให้ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี แต่งกายชุดข้าราชการทุกวันจันทร์ ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อให้บุคลากรในหน่วยงาน มีระเบียบวินัย มีสุขอนามัย ลดขยะ สร้างบรรยากาศที่ดี และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ประกาศเจตนารมณ์ งดรับ งดให้ ของขวัญของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ No Gift Policy เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนไม่รับของขวัญและของกำนัลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ส่งเสริมให้บุคลากรร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในโอกาสต่างๆ อันจะสร้างความสามัคคี สร้างจิตใต้สำนึก ปลูกฝังให้บุคลากรในหน่วยงานมีจิตสาธารณะ เสียสละเพื่อส่วนรวม ส่งเสริมให้บุคลากรร่วมงานวันสำคัญ และงานประเพณีต่างๆ เช่น ทำบุญตักบาตร งานพระราชพิธี เพื่อเสริมสร้างให้บุคลากรจงรักภักดีต่อประเทศชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สืบทอดพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการทำความดี รักษาและสืบทอดวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ทั้งหมดนี้ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ด้วยหัวใจแห่งพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นในองค์กร และสร้างสังคมที่ยั่งยืนและเป็นธรรมต่อไป